เครื่องมือ Electronic Monitoring หรือ EM นี้เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่กรมคุมประพฤติจะนำมาใช้ควบคุมตัวผู้ต้องขังแทนการลงโทษจำคุก เป็นโครงการนำร่องที่นำมาใช้ในประเทศไทยครั้งแรก โดยเครื่องมือนี้ก่อนจะนำมาใช้งานได้จริงทำให้ตัวแทนของกรมคุมประพฤติศาลเยาวชนและครอบครัวอัยการสำนักงานตำรวจแห่งชาติและองค์กรพัฒนาเอกชนรวมถึงองค์กรสิทธิมนุษยชนร่วมถกกันว่าหากนำมาใช้งานแล้วจะมีประสิทธิภาพหรือไม่
กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเริ่มศึกษาเรื่องนี้โดยการให้ทางอาจารย์ ผู้รู้นะคะท่านอาจารย์สุมนทิพย์จิตฝากนะคะเป็นผู้ศึกษาตั้งแต่ปี
ครับ
49 มั้งคะ
ครับ
ก็แล้วก็กระทรวงยุติธรรมเองก็เสนอกฎหมายแก้ไขกฎหมายประมวลวิธีพิจารณาความอาญานะคะปี
ครับ
2550 นะคะมีผลใช้บังคับในมาตรา
ครับ
89/2ในการกรณีที่ถึงว่าสามารถที่จะควบคุมตัวในสถานที่อื่นได้นะคะโดยการใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านอื่นๆเข้ามานะคะ
ครับ ครับ ครับ
โดยการจำกัดอาณาเขตบริเวณต่างๆนะคะในกรณีที่คนเหล่านั้นอยู่ในเรือนจำแล้ว
ครับ
รับโทษบางส่วน แล้วก็ผู้จะออกไปบางส่วนก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้ก็มี
ครับ
นางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคลอธิบดีกรมคุมประพฤติบอกว่าเครื่องมือชิ้นนี้มีจุดประสงค์เพื่อลดปัญหาความแออัดของผู้ต้องขังในเรือนจำและเป็นการควบคุมตัวเพื่อแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดซึ่งกรมคุมประพฤติจะเสนอศาลเยาวชนกลางให้ใช้เครื่อง EM นำร่องคดีเกี่ยวกับเยาวชนและสตรีที่กระทำผิดในเขตกรุงเทพมหานครอย่างเช่นคดีเด็กที่กระทำผิดจราจรหรือเด็กแว้นและความผิดตามพรบจราจรอื่นๆ
ที่เน้นเรื่องการ divert คดีออกจากการควบคุมตัวอย่างนั้นนะคะเพื่อให้เข้ากลับมาอยู่สังคมนะคะ
ครับ อืมครับ
ตรงกับที่เรียกว่าเป็นการเน้นการบำบัดแก้ไขฟื้นฟูตัวผู้กระทำความผิดคือตัวเด็กนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ก็บอกว่าการนำเครื่องมืออย่างเงี้ยมาใช้เนี่ยก็ไปตรงกับวัตถุประสงค์หลัก ของการดำเนินงานของทางศาลเยาวชนและครอบครัวนะคะ
ครับ ครับ
และหากมีการนำเครื่องมือควบคุมอิเล็กทรอนิกส์มาใช้จะเป็นทางเลือกให้ศาลอนุญาตให้ผู้กระทำผิดได้อิสรภาพกลับไปอยู่ที่บ้านแต่ต้องมีการติดตั้งเครื่องมือดังกล่าวนี้ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับนาฬิกาข้อมือหรือกำไลโดยจะมีศูนย์ติดตามตัวเด็กที่กรมคุมประพฤติและประสานเชื่อมไปยังตำรวจเพื่อติดตามตัวเด็กได้ทันทีที่ออกนอกเขตควบคุม
ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าประเภทคดีเป็นอะไร
อืมครับ
ทีนี้ก็บทการศึกษาทางทฤษฎีแล้วเนี่ยโดยหลักพบว่าแล้วก็ตัวอย่างในต่างประเทศนะคะ
ครับ
มักจะเป็นกรณีความผิดครั้งแรกนะคะพูดง่ายๆคือถ้าเราพูดภาษาชาวบ้านกันแหละก็คือว่าให้โอกาสนะคะคนเรา
อืม กลับตัวกลับใจครับ
เป็นอย่างนั้นโดยโอกาสที่ว่ายังไม่ต้องไปอยู่ในสถานที่ควบคุมนะ
ที่กักขัง ครับ
อยู่บ้านภายใต้เงื่อนไขนี้อันที่สองค่ะต้องไม่ใช่โทษความผิดที่มีอัตราโทษสูง
ครับ ร้ายแรงครับอืม
เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะเราต้องดูปัจจัยเสี่ยงด้วยถูกไหมคะ
ครับ
และหากไม่ติดขัดเรื่องของงบประมาณจะนำร่องใช้เครื่องนี้ได้ต้นปี 2556 สังคมเพชรศิกองถ่ายภาพ Watchara ตาคำ รายงาน